เฮ้ย เหงาจัง ไม่มีใครอยากเล่นอะไรสนุกสนุกหรอ แม่หมีจ๊ะ เรามาเล่นทายปัญหากันไหมอะ ได้สิ คุณแม่บ้านคิตตี้ทายมาก่อนนะ อะไรเอ่ย โอ้ย ฉันเล่นด้วยไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวให้นมลูกก่อน พี่ใหม่จังไม่ได้มาเล่นกับเรานานแล้วเนาะ โอ้ย พี่เขางานเยอะอ่ะ เห็นนั่งอยู่หน้าคอมทั้งวันเลย หนูเหงา
นางตานีถือเป็นนางไม้เป็นรุกขเทวดาชนิด
พี่ใหม่จังคะมาเล่นกับพวกเราหน่อย อ้าว เหงาขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ใหม่จะ หาเพื่อนมาให้เล่นกันดีกว่าเนอะ จะได้ไม่เหงากันไงดีไหม ชะเด สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ใหม่จังใน channel ใหม่จังจ้า พี่ใหม่จังมีตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ซื้อมา 3-4 ปีแล้ว เป็นตุ๊กตาแม่บ้านคิตตี้ มันจะมาพร้อมกับชุดเครื่องครัวคิตตี้นะคะ แต่ว่าเล่นมานานมากเลย ชุดมันยับเยินไปหมดแล้ว ก็เลยขอเปลี่ยนชุดให้น้องเขาหน่อย เป็นชุดราตรีตัวนี้สวยไหมคะ ตอนนี้พี่ใหม่อยากจะทำละครตุ๊กตา แต่ว่ามีอยู่ตัวเดียวเอง เราหาเพื่อนให้น้องเขาดีกว่า ดีไหม และนี่เป็นตุ๊กตาที่พี่ใหม่หามาเพิ่มนะคะ เอามาลองดูหลายๆแบบ หลายๆราคาค่ะ มีทั้งวัยรุ่นแล้วก็สาวเปรี้ยวเปรี้ยว เด็กๆแล้วก็นางฟ้าตัวน้อยๆด้วย รับรองว่านิทานจะต้องสนุกสนานแซ่บเวอร์แน่นอน ตัวแรกนะคะ เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ รุ่นนี้จะมีอยู่2สีก็คือผมบลอนด์แล้วก็ผมสีน้ำตาลเข้ม พี่ใหม่ก็ลองเลือกตัวนี้มาดูก่อน จริงๆแล้วแอบแกะมารอบหนึ่งแล้วค่ะ นี่ไง พี่ใหม่ชอบเพราะว่าหน้าเขาคมดีอ่ะ เหมือนคนเอเชียเลย ส่วนคุณแม่บ้านคิตตี้ก็ตากลมโต เนี่ยเป็นเพื่อน กันได้เลย Hello เรามาเป็นเพื่อนกันดีไหม ว้าว เธอย้ายมาใหม่ละดีใจจริงๆเลย แต่ว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวนะ มีตามมาอีกหลายคน ต่อไปนี้เธอจะไม่เหงาอีกต่อไป เย้ ตัวนี้นะคะ พี่ใหม่ว่า ขาเขาก็ กางได้อะ แต่ว่าไม่ค่อย ขยับได้องศาน้อยมากเลย มือก็ได้แค่ ด้านเดียวอย่างเงี้ย ออกด้านข้างไม่ได้เลย ขอจับวางนั่งดูนะ อ่ะ หันหน้าหาผู้ชมหน่อยนะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้อ่านว่าตุ๊กตาลิงเกลียร์ สองตัวนี้ ได้มาจากห้างเมก้าค่ะ จริงๆแล้วเขามีทั้งหมด4แบบนะ แต่ว่าพี่ใหม่เลือกมา2แบบก่อน เอามาทดลองดูนะ มันเปรี้ยวดีอ่ะ ดูสิ สีผมก็สวยดีด้วย แล้วชุดก็ซ่ามากๆเลย เดี๋ยวมาแกะดูกันว่ามันเป็นยังไง เทเด สองตัวนี้ชื่อตุ๊กตาลิงลีเออร์นะคะ พี่ใหม่ว่าเขาเท่ดีอ่ะ ชุดเขาก็เปรี้ยวมากเลย แล้วดูทรงผมนะ มี2สีด้วย 2ตัว ตัวนี้แดงแป๊ดเลยอ่ะ แล้วชุดเขาเท่ ส้นสูงก็สูงมากๆเลย แล้วราคาถูกมาก 200 กว่าบาทค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ด้วย มีกระเป๋า มีไวโอลิน แต่ว่าไวโอลินมันแยกออกไม่ได้ จะสีได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วตุ๊กตาตัวนี้นะ หักงอแขนขาได้นะ นี่ได้หมดเลย งอทุกข้อเลย น่ารักดี หัวก็ได้ ขาก็ได้ หัวเข่าก็ได้ จะนั่งก็ได้ work อ่ะ พี่ว่า น่ารักดีค่ะ สองตัวนี้นะคะ มันเขียนว่าตุ๊กตาแฟชั่น พี่ใหม่ว่าน่ารักดีอ่ะ นั่งก็ได้ กางขาอ้ามากเลย น่าเกลียดมากค่ะ ใส่กางเกงในหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใส่กางเกงในด้วย เราไม่ควรจะให้น้องนั่งอย่างนี้นะคะ จงยืนต่อไปดีแล้วค่ะ น่ารักดีนะคะ ให้มาเป็นเด็กๆ แดงน้องๆ3ตัวนี้นะคะ ได้มาจากร้าน 20 บาท แต่เขาขาย 25 บาทค่ะ พี่ใหม่เห็นว่ามันก็น่ารักดี หน้าตาก็สวยงามพอใช้ได้ แล้วก็ราคาถูกด้วย เอามาเป็นเพื่อนๆกันเนาะ คุณแม่บ้านคิตตี้จะได้ไม่เหงาไง ไฮเราจะไปอยู่กับพี่ใหม่จังดีไหมอ่ะ ได้ข่าวว่าตุ๊กตาที่บ้านเขาร้องว่าเหงาตลอดเลย โหยน่ากลัวที่สุด ฉันไม่อยากจะเป็นตุ๊กตาที่เหงาหงอยเศร้าสร้อยนะ เขาต้องเล่นอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาจะต้องทำละครตุ๊กตา <laughs> ลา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  ฮ่า อากาศดีจริงๆเลย จริงด้วย ฉันชอบที่นี่ที่สุด ดูสองคนนั้นสิ สงสัยนึกว่ามาปิกนิกอยู่แน่เลยโอ้ยคิดว่าตัวเองเล่นบทนางเอกซะละมั้ง ดูกระโปรงสิ โอ้โห จะบานไปไหนเนี่ย <laughs> พี่ใหม่จัง หนูอยากได้เพื่อน หนูไม่เอาตัวโกง ไงคะ ต่อไปนี้คุณแม่บ้านคิตตี้ก็จะไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว เตรียมตัวมาพบกับละครตุ๊กตาโดยพี่ใหม่จังได้เร็วๆนี้นะคะ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง ใหม่จังจ้าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสนุกๆจากพี่ใหม่ค่ะ